รับเลี้ยงเด็กกำพร้าค่ะ ใครอยากมาก็มาแต่ปิดร้างไปแล้วโรงเด็กกำพร้าแต่ถูกปิดร้างไปแล้ว เปิดยังไม่ทันไรปิดร้างแล้ว หนูไม่ได้ทำนะค่ะ สาบานเลย อ๋ออาจจะเป็นป้ายคนอื่น ฮะ ฮอทดอกขายจ้า เอาคาปูชิโน่ครับ หลับชัวร์ เฮ้ย ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะเฉยไหนว่าขายฮอทดอก อ้าวเฮ้ย ทำไมได้โค้ก ไม่ใช่ ปึ๊บ นี่เป็นคาปูชิโน่ หาคู่งับเราไม่มีคู่ ร้านเบเกอรี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอาคาปูชิโน่หนึ่งถ้วยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีกันไปกันมาอย่างนี้แหละ รอสักครู่นะคะ โอเค ร้านเบเกอรี่ ขายแบบกาแฟด้วย แต่ละร้านมีทุกอย่างนี่หว่า สั่งหนึ่งถ้วยทำไมได้หนึ่งแก้ว ขออภัยด้วยค่ะที่ร้านไม่มี โอเค บอกเป็นหยัง ตรงนี้อะไรเนี่ย แต่งงานเหรอ มีลูกด้วยกันแล้ว อัลฟากับโอเมก้าแต่งงานกัน อะไรเนี่ย ไหนวะ สองคนนี้เหรอ กูนอนเฉยๆไม่ได้เหรอ กูงง ขอให้ได้เกรด2ไม่เล่นทั้งครอบครัว ได้เกรด4งับ โอ้ทำลูกเหรอ ตืดตืดตืดสวยปะ คนนี้แอนตัว เตี้ยไปจกเขาทำไม หน้าเทาจัง พิกัดรองพื้นหน่อย โห รองพื้นคือขาวมาก ลืม สวยใช่ปะ บอกเบอร์ก็ได้ ไม่สน สวยอยู่ 555 บวก ใครอยากเล่นซ่อนแอบมาทางนี้ ตืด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 หนูชื่อมีนะคะ พี่อายุเท่าไหร่คะ พี่ฝากไปบ้านหนูด้วยนะ พี่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหนูมา ขอไปสร้างบ้านแป๊บหนึ่ง หนูพาไปบ้านนะ เค ช้าง ทำด่วน รีบ สุด ไปทำการบ้านแล้ว บาย บาย พวกออกแบบชุดหาย ให้ ฟัน วาซาน เกียรติ เฮ้คุณขี้เกียจ ถูกเป็นอาซอ อยากเป็นอีกี้ อาชีขับที ฮะ นายกระบอง เรามาบ้านผีสิงแล้วไม่เห็นเจอใคร ก็มันมีแต่ผีจะให้เจอใคร เออใช่ไหม มาบ้านผีสิงแล้วไม่เจอใคร แต่หัวใจมันอยากเจอเธอ ฮึบ นี่แน่ อะไรกันเนาะ เขาพูดอะไรวะ เฮ้ย อ๋อเหรอ นอนแดกเลอยู่ คิดว่ากระรอกกูสู้กบหรือพยูนได้เปล่า กูว่าไม่ โห อะไรวะ สู้พยูนให้ได้ก่อน กระรอกกูก็ตัวตั้งใหญ่ ฮึบแปลงร่างเป็นกระรอก เพื่อจะไปสู้กับพยูน พยูนใหญ่ก็ว่าเว้ย เดี๋ยวไปเทียบขนาด เฮ้ยใครตัวใหญ่วะ <laughs> ผมว่ากระรอกนะตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหมือนเดิม ตัวเท่าๆกันนะอ๋อฮะแค่มันอ้วนกว่า วายสู้เขาไม่ได้ก็เหมือนชนะใจคนอื่นไม่ได้อยู่ดี
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที
คนยิ่งเศร้า คมปะ ฮ่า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 ทำไมกินยาแก้แพ้แล้วต้องนอน หรือคน ฮ่าฮ่าฮ่าโดนเส้นจัด แมวตัวเท่ามดเลย เศร้าเลย แมวกัด ตูท่าอะไรนี่ ฮ่าฮ่าไม่ปล่อย แมวกัดตูดปะน่ะ <laughs> แมวกัดตูด กัด พี่แมวมันกัดตูดพี่อยู่อ่ะ ฮึบกลายเป็นกบ ผมเป็นกบ ฮ่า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 ช่วยด้วย แป๊บหนึ่งนะ ว้าว ค้าง มามะ ครับ หาผัวได้แล้วเหรอ มีลูก เบียว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มี มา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 เฮ้อมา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 ครับ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่มามาทำตามเด็กจ้าจ้ากูจะลาแบ้ เบี้ยวกูตอนไหนวะ น่าเกลียดอ่ะฮ่าฮ่าแบน เราก็โดนบ้านนี้แบนเหมือนกันนะ <laughs> อยู่ๆก็แบน ใครชนมาเนี่ย งื้องื้ออะไรครับ อยู่ๆคนนั้นร้องไห้แล้ว ไปง้อสิ ไม่ไปง้อเหรอ กระโดดตึกดีกว่า <laughs> เดี๋ยว คนนี้เขางอนจนกระโดดตึกแล้วเนี่ย พุย ตุย แดดีแดนอนแข้งแกแด สวัสดีแก บ้าน สกอยเยอะชิบหาย ทรงเอไหน อีทรงช่าง ทรงช่างไหน ว้าว บ้านสวยม.1 ที่ไหนเขาแต่งตัวไม่มีเทสวะ จริง วาย ทรงนี้ป.4 ตืดๆเฮ้ยอย่าเอาบ้านปั่นดิมองไม่เห็นข้อความมันอะทรงเซเดจับ อิจฉาเหรอ ใช่ ทำไมล่ะ เธอสวยเธอรวยม.1 ตรงไหนวะ ใครรวย ไม่รู้จัก อย่าพูด ตอบไม่ตรงคำถาม สอ เธออยู่ป.4 นี่ เคลมจัด แล้วเขียนผิด พิมพ์ไม่ถูกด้วย งั้นยูก็ลาวอ่ะ ใช่ ภาษาเขมรเขาพิมพ์งี้เหรอ ลาว ทรงนี้ป.4 ชัวร์ก็พิมพ์ให้รู้เรื่องสิ 5 ตึ๊ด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  6 7สมัยสมัยยอยอ เล็ก มุงอะไรกัน ตึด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 วัดไหม ไม่มีน้ำขำอิโมจิขำ ไม่รู้จักอย่าพูด กูจะพูด จะปั่นเด็กน้อย มาละ มา ใช่ค่ะ ถูกต้องที่สุด ปั่นเลย แล้วขอจิบสิ มีแล้วครับ แล้วให้ ถ้าใหญ่จริงส่งมาดูดิ ฮ่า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 อนาจาร ตึ๊ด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 เอาไงกูโรคจิต ส่งมาถ้าใหญ่อะ ได้ ช่วยด้วย เจอเจยานะ แมลงสาบไล่ <laughs> ไปไหน แมลงสาบไล่สวยจังคะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับคาปูชิโน่ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บอก